มาแล้วครับ New Balance ครับ แน่ แกะกล่องรอรีวิว เราจะส่งอะไรมาให้เรานะครับ New Balance MFC PRL C5 <coughs> ขอโทษครับ มาเป็นรหัสเลย นะครับ ราคา 4,400 บาทนะ เปิดกล่องดูสิ ขอบคุณ New Balance ด้วยนะครับที่ส่งมาให้อ๋อใช่ ตอนนี้เขามีNBRC นี่ New Balance Running Club นะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมเข้าไปร่วมกลุ่มกับเขาได้นะครับ New Balance Running Club นะครับแดนมาแล้ว นี่สีขาว สวยเลยนะ โอเค วางกล่องก่อน นี่ วางกล่องก่อน Fuel Cell Propel V5 ครับ แกะกล่องรอรีวิวนะครับ นี่คือ New Balance Fuel Cell นะครับ Propel V5 รองเท้าวิ่งในตระกูลของ Fuel Cell นั่นเอง เฮ้ย ใช่ เออ ใช่ ถูกแล้ว จะเอ้ยทำไม จะทำไม จะ ถูกแล้ว เป็นตระกูล Fuel Cell นี่แหละ <laughs> ถูกแล้ว แต่ดูดีไซน์สิเพื่อนๆ ดีไซน์นี่เหมือนกับพวก SC นะ ตระกูล Super Comp ครับ แล้วก็ตระกูล ไม่ใช่ตระกูล Super Comp เดี๋ยวมันมีตัว Label ด้วยดีกว่า ดีไซน์ประมาณเนี้ย ปีนี้ เขาจะดีไซน์โทนนี้หมดเลยนะ เป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้ง Label V4 SC Elite V4 ใช่ไหมก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้เนอะ ยังเหลืออีกอะไรอีกอะ Pacer V2 ยังไม่มานะ แล้วก็ จำชื่อไม่ได้ SC Trainer รุ่นที่ 3ยังไม่มานะครับ ก็จะดีไซน์โทนประมาณนี้หมดเลย อันนี้คือ Fuel Cell Propel V5 นะครับ ดูหน้าตาก่อน สีขาวสวยนะ นี่สวยแล้วก็ตรงชั้นโฟมตรงนี้นะครับ นี่ชั้นโฟมก็ ไล่สีเลยนะ สีเขียวมิ้นท์ไล่มาสีชมพูตรงกลางก็มีสีส้มด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ไม่ใช่สีส้มนะเป็นสีเหลืองเนอะสีเหลืองนะครับ แล้วก็โฟมชั้นล่าง โอ้โห นี่จับโฟมนี่นุ่มมากเลยเนี่ย บีบได้ขนาดนี้แหละ โอเค โฟมเป็น Fuel Cell Fuel Cell แล้วตรงนี้ จะมีเหมือน เป็น TPU แผ่น TPU plate นะครับ นี่ตรงนี้ สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น TPU plate นิดนึง น่าจะช่วยเสริมเรื่องของความมั่นคงนะครับนะเห็นแผ่นตรงนี้ไหมฮะ แต่เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนนะครับว่า จะเสริมความมั่นคงแล้วมันเติมแรงเด้งด้วยหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ตรงนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สวยทีเดียวนะ โลโก้ใหญ่ๆตัว N นะฮะ มีโลโก้เล็กๆ N ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาโซเป็นอย่างนี้นะฮะ แกะกล่องรอรีวิวกันก่อน เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักนิดนึงว่า 10 US เท่าไหร่นะครับ ชั่งน้ำหนักหน่อยนึงก็แล้วกันเนาะ 10 US หนักเท่าไหร่ 10 US อยู่ที่ 286 กรัมนะครับ 286 กรัมในขนาด 10 US สำหรับ New Balance Propel V4 เอ้ย V5 V5 โทษ V5 หลายรุ่นมากจนจำรหัสจำไม่ได้แล้วอะไรรุ่น V ที่เท่าไหร่เนี่ยนะ200เมื่อกี้เท่าไหร่นะ280 280 286 กรัมในขนาด 10 US นะครับ 4,400 บาทนะ เพื่อนๆสนใจก็แวะไปดูกันได้ที่ New Balance นะครับผมเดี๋ยวรีวิวไปลองใส่ก่อน แล้วกลับมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับ โอเค ลาไปก่อน บ๊ายบาย